หรือ Spider-Man สาม จะเป็นหนังเชื่อมจักรวาล Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวสาร เอาเรื่องที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์เป็นรายสัปดาห์นะครับ ประจำทุกสัปดาห์เลยครับ มาเล่าให้กันฟังแบบนี้ครับ สัปดาห์ละ สาม คลิปครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ และข้อมูลทั้งหมดโดยทีมงานวิวไฟเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัปดาห์นี้กับคลิปนี้นะครับ เราจะมาว่ากันต่อกับเรื่องราวของ Marvel Cinematic Universe ครับ มีการประกาศอย่างค่อนข้างจะเป็นทางการแล้วครับว่าเจมี่ ฟ็อกซ์จะกลับมามีบทบาทในหนัง Spider-Man อีกครั้งหนึ่งครับ ถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการตกลงกันเบื้องต้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวเจมี่ ฟ็อกซ์เนี่ยเหมือนเดิมครับ ประกาศผ่าน Instagram ส่วนตัวครับ ว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาเองน่าจะกลับมารับบท Electro ในหนังภาค สาม ของ Spider-Man แน่นอน ซึ่งโอ้โหเจมี่ ฟ็อกซ์บอกแบบนี้กลายเป็นที่น่าสนใจทันทีครับ กับการกลับมาแต่จะกลับมาอีท่าไหนเนี่ย เพราะว่าตัวละครเจมี่ ฟ็อกซ์มันอยู่อีกจักรวาลภาพยนตร์หนึ่งมันคือ Spider-Man ที่มีแอนดรูว์ การ์ฟิลด์เป็นปีเตอร์ ปาร์เกอร์นะครับ หรือว่า Spider-Man สาม จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเหลื่อมซ้อนของจักรวาล แล้วตัวละครของเจมี่ ฟ็อกซ์ก็จะเป็น Electro ที่มาจากเวอร์ชันนั้นไปเลยครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ตัวละครของ เจ เค Simmons ก็ได้ return กลับมาเป็น J. Jonah Jameson มาแล้วนะครับ ใน Spider-Man farfromhome แต่ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ตัวละครตัวเดียวกันกับ Spider-Man ของ Tobey Maguire ครับ แต่เป็นนักแสดงคนเดิมที่กลับมารับบทเดิมในหนังภาคนี้มากกว่าครับ จนตอนนี้เนี่ยเริ่มมีคนเดากันไปต่างๆนานาแล้วครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน Spider-Man สาม ของทอม ฮอลแลนด์ที่จะเป็น Spider-Man ตอนสุดท้าย ซึ่ง Sony จะร่วมมือกับ Marvel Studio หรือพูดอีกอย่างพูดง่ายๆก็คือจะเป็นหนัง Spider-Man ครั้งสุดท้ายใน Marvel Cinematic Universe แล้วก็ว่าได้นะครับ ตามข่าวเดิมเนี่ย Disney กับ Sony เคยเกือบจะหักดิบกันด้วยการยุติการร่วมงานกันไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจทำ Spider-Man ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้ตัวละคร Peter Parker จาก Marvel Cinematic Universe จบลงแล้วก็เดินออกจาก เอ็ม ซี ยู แบบสวยๆครับก่อนที่ Sony จะนำตัวละคร Spider-Man ไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Sony Picture Universe of Marvel Character หรือ เอส พี ยู เอ็ม ซี ของตัวเองที่เริ่มปูทางมาบ้างแล้วครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการพูดถึงตัวละครอื่นๆกันแล้วครับว่าที่อาจจะมีบทบาทใน Spider-Man สาม ไม่ว่าจะเป็น Green Goblin เวอร์ชันของ Dane DeHaan นะครับ Rhino เวอร์ชันของ Paul Giamatti ที่โผล่มานิดเดียวท้ายเรื่องของ The Amazing Spider-Man สอง ครับ หรือกระทั่งการรวมทีม Spider-Man ทั้ง สาม คนก็มีความเป็นไปได้แล้วล่ะครับตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างยังเป็นแค่การคาดเดาครับ แต่ที่เกิดขึ้นแน่ๆใน Spider-Man ภาค สาม ก็คือตัวละครของเจมี่ ฟ็อกซ์จะไม่ได้มีตัวสีฟ้าเหมือนเวอร์ชันก่อนนะครับ ในเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ย Electro หน้าตาจะประมาณนี้ครับ แต่พอในฉบับหนังเนี่ย โอ้โห กลายเป็นน้าตัวสีฟ้าทั้งตัวครับ ไม่มีอะไรเหมือนในเวอร์ชันการ์ตูนเลย แถมหน้าตาก็ออกมาดูไม่จืดนะครับ แฟนๆไม่ชอบฮะสาบส่งกันมามากต่อมากนะครับ ซึ่งคราวนี้เจมี่ ฟ็อกซ์ออกมาให้ข่าวเองเหมือนเดิมครับว่าเขาเองจะไม่ได้เป็นสีฟ้าอีกแล้วครับตอนนี้ก็เลยมี fan art ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าทีเด็ดทั้งนั้นเลยครับ หรือถ้าจะให้เหมือนต้นฉบับมันก็ต้องแบบนี้ไปเลยครับ อีกจุดหนึ่งก็คือต้นกำเนิดของ Electro ในเวอร์ชันฉบับก่อนครับ ซึ่ง Electro ที่เจมี่ ฟ็อกซ์แสดงเนี่ย เกิดจากการทดลองของบริษัท Oscorp Industry แต่ในการ์ตูนเนี่ย Electro ได้รับพลังไฟฟ้าจาก Stark Industry ครับ จนมีคนแซวกันว่าถ้ายึดตามแบบการ์ตูนเนี่ยปีเตอร์ ปาร์เกอร์คงต้องไปตามล้างตามเช็ดปัญหาที่มิสเตอร์สตาร์กก่อเอาไว้เหมือนกับไอ้มิสเตอริโออีกแล้วครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของ Marvel Cinematic Universe โดยเฉพาะ Spider-Man นะครับ เราก็หวังครับว่า Spider-Man ในมือของ Marvel Studio ภาคสุดท้ายครั้งนี้จะเป็นการ landing สวยๆ นะครับ แล้วก็ส่ง Spider-Man ให้กับ Sony ไปทำงานต่อได้แบบสนุกสนานนะครับ รอดูแล้วกันว่างานทั้งหมดจะออกมาเป็นอย่างไรครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าแต่จะเป็นเรื่องของอะไร จับตามองครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ